DewSakda สวัสดีครับเพื่อนๆผม DewSakda นะครับ วันนี้นะฮะก็ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ เป็นวันอาทิตย์นะครับ ก็นะครับ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ก็เสาร์อาทิตย์ว่ากันแล้วแต่สิบเวรนะครับว่า มีงานอะไรให้ทำบ้างนิดๆหน่อยๆแต่ว่า ก็ส่วนมากก็จะเป็นแบบรปจนะฮะ ช่วยเก็บกวาดอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้เยอะอะไรประมาณนั้นนะฮะ นี่กำลัง จะเอาเสื้อผ้าไปซักนะครับเสาร์อาทิตย์นี่เยี่ยมญาติได้นะครับญาติมาเยี่ยมได้ก็ เดี๋ยวผมจะ เอาเสื้อผ้าไปซักก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะ รอญาติมานะครับพอดีวันนี้ผมมีเบาะอันนั้นมาให้ดูนะครับพอดีตัดทิ้งไว้แล้วแต่ยังไม่ได้เอามาลงก็จะเป็นเบาะอะไรนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูกันเองดีกว่าเดี๋ยวผมขออนุญาตไปซักผ้าก่อนนะครับ
นี่นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็น เวฟ ร้อยยี่สิบห้า ปลาวาฬ แอล อี ดี ตัวใหม่นะครับ ตรงหัวจะเป็นสลักเห็นไหมครับ ก็ขายดีมากนะครับ อาทิตย์หนึ่งนี้ออกประมาณ สิบยี่สิบ ใบได้นะครับ แต่ว่า อันนี้ผมตัดไว้นานแล้วนะ ผมรู้สึกว่า คลิปก่อนหน้านี้ผมจะรีวิวเป็นสีแดงไว้นะครับ แต่ว่าอันนี้จะเป็นสีน้ำเงิน แต่ว่าเดี๋ยวพอมีสีดำผมก็ จะรีวิวเป็นสีดำเอาให้เพื่อนๆดูอีกนะครับ แล้วก็ มันจะมีสองทรงนะครับ ทรงเรียบเชงกับทรงเรียบเอ้ยทรงเชงสองตอนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเชงสองตอนนะครับ คือเพื่อนๆเขาทักเข้ามาถามว่าเออถ้าเอาเบาะเดิมมาปาดแบบให้มันเชงสองตอนนะครับ มันจะ ทำได้ไหมนะครับ มันทำได้นะครับ แต่มันอาจจะไม่บางเท่ากับในคลิปนะครับ เพราะว่า เบาะเดิมนะครับ มันจะมีโหนกขึ้นตรง U-box นะครับ ตรงคนขับนะครับ มันจะ มันต้องตัดออก มันต้องวางโน่นวางนี่หลายขั้นตอนนะครับ เพราะว่า ผมแนะนำนะครับ ซื้อเบาะเทียมไป turn ไปใส่ดีกว่า แล้วก็เก็บเบาะแท้ไว้นะครับ มันจะคุ้มกว่าเราเก็บเบาะแท้ไว้ดีกว่านะครับ อันนี้ก็นะครับก็เตรียมส่งลูกค้านะครับ นี่เป็นสองตอนนะครับ ถ้าใครสนใจก็ทักมาในเพจนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้นะครับ ทักมาคุยกันก่อนได้นะครับ เอ้นะครับ จะเป็นสีน้ำเงินนะฮะ นี่ผมก็เตรียมเอาไปส่งเขาละ นี่นะครับ ก็จะเป็นหนัง เป็นเอ่อ leather นะครับ หยาบนะครับ ไม่ลื่นนะครับ โลโก้ดวงนะครับ นี่เห็นไหมหยาบหยาบนะครับ อันนี้ก็จะนิ่มนะครับ ไม่ไม่แข็งนะครับ ไม่กระด้างนะครับ จะเป็นฟองน้ำที่ นั่งแล้วคลายตัวเร็วนะครับ นิ่ม รับรองนิ่มแน่นอนนะครับ ไม่ผิดหวังนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ โอเค สนใจก็ทักมาได้นะครับ
นี่นะฮะก็จะมี ประมาณนี้นะผมจะมีเบาะอะไรมีถ่ายอะไรลงอีกเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะครับเดี๋ยวผม ขออนุญาตไปตากผ้าก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาพบพบกันใหม่คลิปหน้านะฮะ ก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนด้วยนะฮะเดี๋ยว คลิปหน้าจะมีอะไรมาใหม่ๆเดี๋ยวไว้พบกันคลิปหน้านะเพื่อนๆสำหรับวันนี้สวัสดีครับ